มานะฮะวันนี้ ปิดไปครับรถ Number ครับรถ Number ป่ะ Number นะฮะ จาก เพชรบูรณ์นะครับ ล็อกที่มาจากเพชรบูรณ์นะอันนี้เป็นของ แถมเขาว่านักหนาพี่ เอาขึ้นเลยถ้ามันยกขึ้นนะ เอาเคนจักตันเนี่ยครับ3 ตัน 3เทอร์โบ ปาด หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าชัก
นี่บ่ดูหนึ่ง
โอ้เสียเงินเด้อ อ๋อขักเลยวะ รถ คัน ยาง825เดก้า เคนนิ่งดีว่าเคนมา โอ้ย โอ้นิ่งดีครับ ตึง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 ดี นะ Number คันนี้ก็จบไปที่25,000ครับ เป็นเครื่อง11แรงครึ่งนะทำใหม่ก็ ไม่ต่ำกว่าแสน แน่นอนละนะฮะทั้งเครื่องทั้งอะไรนี่ เพราะว่ารถพวกนี้มันเป็นรถเฉพาะทางนะฮะ แต่ไปใช้งานอันอื่นก็ได้นะ ใช้ขนดินขนอะไรนะฮะ เคเนตตอนได้มาเนี่ยโอ้ยได้มาเนี่ย สองตัวสามตัวเคนบอกพอ ไม่ได้ก็ไม่ได้มาเลยนะเงียบหาย หลาย อย่างเลยนะฮะหน้าเลย เอ้ย
เด็กไอ้ โยรถไอ้เจ็ด
เบิ่งคันหน้ามันโอ้มันเห็ดดีเลยเนาะ โดนไป แต่เพราะอะไรมันเสียเนี่ยว่าต้องพูดถึงว่ามันเป็นรุ่นใด <laughs> คล้ายๆกับอีแตนเมืองไทยละจะเขาใส่รุ่นใดมาดิ แต่ข้างหน้าเนี่ย เป็นของมิตซู
หาหยังใส่ได้
เกียร์ก็ของมิตซู แต่ดุมหลังเนี่ยเป็นห้าน็อตบ่รู้ว่าของอีหยัง แต่เป็นดุมรถกระบะล่ะ รถดัดแปลงครับ ไม่ต้องถามถึงเรื่องทะเบียน สติกเกอร์ยังไม่ออกเลยนะ ได้ ล็อกที่เหมามาจากเพชรบูรณ์นะครับ ก็ ยังเหลือ ก็ยังเหลือหลายคันอยู่นะฮะยังเหลือหลายคันอยู่เฮ้ยเหลือคันเดียวนะนอกนั้นก็จะเป็นพวกบุ้งกีนะฮะบุ้งกีแล้วก็ ตัวแยกนะตัวแยก200นะครับใครหาอยู่ก็ลองเข้ามา ดูได้ครับตัวแยก200นะฮะ ของแปลกครับโอ้โห นะ พอดีลูกค้าเขาจะเอาไปทำงานไซต์ก่อสร้างนะครับพอดีรับเหมา โรงไฟฟ้ามา แล้วรถเทปูนนะฮะรถยิงปูนอย่างนี้นะรถเครนอย่างนี้มันเข้าไม่ได้ติดสายไฟแรงสูง นะต้องใช้รถดัมเบอร์ทีนี้ไปถามดูรถ ใหม่ๆอย่างนี้นะฮะที่เขาทำต่อใหม่ๆหรือมือสองนี่หาไม่มี หายากนะครับ นี่เขาก็เลยมาเห็นอยู่นี่ก็เลย ไม่ได้ลดสักบาทเลยนะฮะ25,000เครื่อง11แรงครึ่งนะเครื่องคูโบต้า ลูกค้าอยู่โพชัยนี่เองครับ ไปรับงานไฟฟ้าที่ขอนแก่นมั้งหรือที่ไหนไม่รู้นะฮะ ต้องที่แรกบอกเขาบอกว่าจะใช้คนหิ้วโอ้โหปูน50 คิว นะคงไม่เสร็จง่ายๆครับ ก็เลย ใช้เป็นรถดัมเบอร์ดีกว่านะฮะ เอาใครหาอะไรตัวไหนก็เข้ามา สอบถามได้ครับที่ร้านศรีบุญเรืองเฮ้ยเห็นมาวินเชียงกงหนองแปน เฮ้ย เฮ้ย ใคร ไงฮะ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 